ขอเจริญพรวันมาฆบูชาพุทธศักราช 2560 ขอขอบใจ ขอบใจ ถ้าไม่มีเส้นขอบของใจ ก็จะไม่มีที่รักษาหัวใจของใจ เพราะถ้าเรามีหัวใจหลายใจ การที่จะต้องมีขอบของใจ ถือว่ามีความสำคัญในการรักษาหัวใจของใจ ใจถือว่ามีความสำคัญเป็นอันดับหนึ่ง เมื่อใจดี มีพื้นที่ที่จะให้หัวใจอีกหลายๆดวงได้ลงไป แต่เป็นหัวใจหลายดวงที่อยู่ด้วยกันอย่างไม่ขัดแย้ง จึงกลายเป็นที่เรามีคำว่าขอบใจ เพราะต้องการที่จะรักษาหัวใจของใจ และไม่ใช่ลำพังเฉพาะใจของเรา ยังมีอีกหลายๆใจที่จะต้องเทคแคร์ใส่ใจดูแลหัวใจของหัวใจ ท่านทั้งหลาย ในวันมาฆบูชาที่พระพุทธองค์ทรงตรัส สัพพปาปัสสะอกรณัง การไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อม สัจจิตตปริโยทปนัง การชำระจิตของตนให้สะอาดขาวรอบ การชำระใจให้สะอาดขาวรอบ นั่นคือเพิ่มพื้นที่ที่มีความสว่างของใจ แต่ก็ทิ้งไม่ได้ ก็คือขอบของใจเพื่อให้เห็นชัดว่าเราทุกคนล้วนมีใจ และจะต้องใช้ใจเพื่อที่จะพยายามทำสิ่งใดๆ ให้หัวใจดวงนี้ไม่เบียดเบียนหัวใจดวงอื่น เป็นหัวใจที่อยู่ร่วมกันกับหัวใจ ธรรมะในวันมาฆบูชา เพื่อที่จะได้ข้อคิดร่วมกันว่า การชำระจิตของตนให้สะอาดขาวรอบ สะอาดขาวรอบก็คือ การทำสิ่งใดๆ โดยที่ไม่มีอะไรที่เป็นมุมมืดของใจแอบแฝง ให้มีมุมสว่างสว่างของหัวใจ มองมุมใดๆ ก็เกิดความสว่างของใจอย่างไม่ต้องมีข้อแม้ ถ้าทำสิ่งใดแล้วมีข้อแม้ ใจจะมีมลทิน เป็นหัวใจซ้อนกับหัวใจ ขอขอบใจมาฆบูชาทุกปีที่ผ่านมา ที่เราทุกท่านยังรักษาสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของความเป็นชาวพุทธ คือความมีน้ำใจ เพื่อแผ่แบ่งปันต่อกันและกัน และจะทำอย่างนี้อีกไม่รู้จักจบจักสิ้น เพื่อความเจริญของใจ ขอขอบใจ ขอบน้ำใจ เพื่อรักษาหัวใจของใจ ขอเจริญพรมาฆบูชา 2560